ก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทยและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับวันนี้วันที่ 25 ตุลาคม 2566 ผมมวยหูแฮปปี้มวยไทยก็มาวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของรายการศึกเจ้ามวยไทยประจำวันเสาร์ที่ 28 ตุลาคม 2506 ซึ่งจะทำการแข่งขันในเวลาประมาณสักเที่ยง 15 นาทีจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยถ่ายทอดโดยช่อง 3 นะครับ สำหรับการที่ผมทำคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกขึ้นทางช่อง YouTube นั้นผมต้องบอกกับทุกท่านทุกครั้งว่าผมได้ตั้งใจวิเคราะห์มวยทุกช่องเต็มความสามารถแล้วผลการแข่งขันจะเป็นแบบไรอย่างไรผมไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพักยก77ครับผู้สนับสนุนช่อง YouTube ของผมอย่างเป็นทางการมวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยพักยกแอดไลน์ไปที่มีแอดนำหน้าครับ PAKYOK77 ได้เลยก็การันตีในเรื่องของความมั่นคงการันตีในเรื่องของความยุติธรรมแล้วก็การดูแลสมาชิกกันเป็นอย่างดีนะครับ ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยนะครับนะถ้าต้องการมวยหูที่ภาคมวยเพียงอย่างเดียวไม่ลุ้นไม่เชียร์ไม่เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับภาคมวยด้วยความสุภาพเรียบร้อยนะครับนะไม่มีคำหยาบคายให้เกียรตินักมวยแล้วก็ให้เกียรติสมาชิกทุกคนนะครับ แล้วก็ทำการบ้าน วิเคราะห์ศึกษาชั้นเชิงมวยของทั้งคู่นักมวยทั้งคู่แหละมาเป็นอย่างดีชี้ตัวเล่นก่อนชกทุกคู่รู้ทรงนักมวยทุกคนภาคมวยด้วยสมองสมาชิกเสียยากนะครับนะก็ มวยหูภาคเองคนเดียวครับพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์รายเดือนละ 1,000 สัปดาห์ละ300รายวันก็วันละ200ฟังเฉพาะวันอาทิตย์ เดือนละ600 บาทแล้วก็บริการใหม่ ฟังเฉพาะช่อง7ช่องเดียวเป็นมวยหูอย่างเดียวนะครับก็100 บาทนะครับก็คือเดินเข้าตู้ไปลุ้นไปเชียร์มวยช่อง7พกผมไปด้วยนะครับนะก็100 บาทก็การันตีว่าไม่เสียเปรียบใครอย่างแน่นอนผมภาคมวยในเวทีช่อง7นะครับมีเสียงระฆังดังชัดเจนนะเพราะว่าช่อง7นี่เปิดให้เข้าแล้วนะครับนะมวยหูนี่จะเข้าไปภาคในเวทีกันทุกคนแล้วนะครับนะถ้าเกิดว่าใครยังไปฟังมวยหูที่ไม่ได้ภาคในเวทีช่อง7นี่การันตีว่าเสียเปรียบอย่างแน่นอนครับนะเพราะว่าในเวทีนี่บรรยากาศมันมีคนเข้าชมเข้าเชียร์นะครับราคานี่ไปไวมาไวพลิกไปมาสถานการณ์นี่เปลี่ยนแปลงไวนะครับนะเพราะฉะนั้น ฟังผมภาคในเวทีช่อง7การันตีว่าสู้ได้ทุกหูนะครับนะหูไหนก็ตามครับไม่ว่าจะ หูแพงหูแบบไหนอย่างไรนะครับหูระดับประเทศนะ อะไรก็ตามแต่นะครับนะผมการันตีว่าผมสู้ได้อย่างแน่นอนนะครับนะสัปดาห์ที่ผ่านมาช่อง7นี่สมาชิกก็ร่ำรวยกันไปตามๆกันนะครับ เพราะว่าผมเป็นมวยหูที่ภาคมวยตัวเดียวนะก็คือ ชี้ให้เล่นนะครับแล้วก็มีราคาเขาออกตัวบางทุนกินสองข้างแค่นั้นเองครับนะไม่มีให้เล่นแดงเดี๋ยวให้เล่นน้ำเงินเดี๋ยวให้กลับไปเล่นแดงไม่มีครับนะผมภาคมวยตัวเดียวถ้าใครที่สั่งให้เล่นแดงสั่งให้เล่นน้ำเงินสั่งให้เล่นแดงกลับไปกลับแบบนี้เรียกว่าภาคมวย2ตัวนะครับของผมนี่ภาคให้เล่นแดงนะครับเข้าไปใส่แดงแดงมีราคาดีๆก็แต่งตัวแค่นั้นเองครับจบเลยนะ การภาคมวยของผมนั้นก็จะชี้ตัวเล่นไวครับนะชอบชี้ตัวเล่นไวขึ้นไปใส่เลยนะเหมาะสำหรับ ผู้สูงอายุนะครับหรือว่า ใหม่ๆนะเพิ่งเข้าวงการใหม่ๆที่ยังไม่รู้ว่าจะลุ้นตัวเชียร์แบบไหนอย่างไรนะครับและก็ ที่ต้องการเล่นให้เด็กมันดูนะขึ้นไปนี่ก็มวยขึ้นเวทีก็มันสั่งเล่นเลยนะสั่งเข้ารองเข้าไหนเข้าแดงเข้าหนึ่งมันสั่งเลยครับนะเพราะฉะนั้นมวยหูอื่นนี่ยังรอก่อนรอก่อนรอก่อนแต่ของผมไม่รอเพราะว่าไม่ได้เป็นการชี้มั่วนะครับนะแต่ว่ามีการศึกษาชั้นเชิงมวยก่อนชกโดยละเอียดแบบนี้เลยนะครับทุกคู่นะครับนะผมจะของช่อง3นี่ผมจะ นำมาวิเคราะห์ให้1คู่นะครับนะ ส่วนคู่อื่นๆในสมาชิกก็สามารถที่จะฟังในสายได้นะครับนะทุกคู่นี่ผมวิเคราะห์โดยละเอียดเหมือนกันแต่ที่ผมนำมาลง1คู่ก็เพื่อ ไม่เหนื่อยมากนะครับผมทำงานเหนื่อยมากนะแล้วก็ช่วงนี้ก็ทำงานคนเดียวตลอดนะครับเพราะฉะนั้นลงคู่เดียวนี่ก็ถือว่าลงสัปดาห์นึงก็หลายช่องนะก็ถือว่าเหนื่อยพอสมควรนะครับนะทำงานเหนื่อยพอสมควรนะครับ สำหรับลายเสียงนะครับลายเสียงนี้ก็มี2กลุ่มนะลายเสียงวันลายเสียงธรรมดาก็ฟังเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะ400 บาทต่อเดือนแล้วก็ลายเสียง VIP ความไว 5G นะครับนะใช้เน็ต 5G ภาคในเวที ไม่ผ่านกล่องนะครับนะก็เป็นรองมวยหูพีเล็กน้อยนะครับนะก็เดือนละ700 บาทก็ภาคกันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ใบเขียวก็เดือนละ300 บาทนะครับนะชอบแบบไหนอย่างไรก็สามารถติดต่อผมได้ที่ ID Line Happy Ball 2016 หรือว่าเบอร์โทร 0827511988 นะครับนะสามารถที่จะโทรไปสมัครกันได้ตลอดเวลานะครับนะชอบแบบไหนอย่างไรก็โทรกันไปนะครับการันตีว่า ฟังผมนี่จะเสียน้อยจะเสียมวยยากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ก็มาว่ากันที่มวยช่อง3นะครับนะผมนำเอาคู่ที่1นะครับนะคู่ที่1มาวิเคราะห์ ก่อนชกให้1คู่นะครับนะเป็นการพบกันระหว่างฐานะประแดงกล้าศึกสอสลายชีพพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินซุปเปอร์แบงค์สอสุขสมมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดน้ำหนัก101 ปอนด์สำหรับทางด้านฝ่ายแดงกล้าศึกก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะสูงยาวดูว่าจะเท่ากันด้วยนะครับนะสูงยาวเท่ากันและทรงมวยก็ฝีมือบุบนเข่าในครับรู้กำได้เก็บการวุฒิของทุกทำได้ดีมีทั้งนอกปีทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะครับนะทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงตลอดเกม อาวุธมวยหลักแข็งของทางด้านกล้าศึกนี่แข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้านี่ถือออกได้ดีนะหมัดศอกก็ดูว่าออกอันตรายครับถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกวงไวเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งก็ดูว่าทำได้ดีนะครับนะเดินมวยก็มีอาวุธนำเตะต่อยนำปล้ำรัดมาตีกดแขนไล่แขนแต่งตัวได้สู้เข่าในก็ถือว่าล็อกคอตีแล้วก็มีขวางหน้าด้วยนะครับนะขวางหน้ายัดไส้ดันแทงแรงลึกเลยนะมีเหลี่ยมหมุนเบียดกระชากลากตีมีหมัดมีศอกคอยออกส่วนสู้ในยปฏิตัวข้าสมองโมเดลหัวจิตหัวใจก็ถือว่า100%ปลายมั่นคงนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านกล้าศึกสอสลายชีพนี่ปัจจุบันอายุ 16 ปี 163 เซนจากนครสวรรค์น้ำหนักปล่อยๆนี่ก็ 48 กิโลกรัมเวทน้ำหนักชกประจำนี่ก็อยู่ประมาณสัก 100 ปอนด์นะครับนัดนี้ชก 101 ปอนด์ปี 66 ชกไปแล้ว 6 ครั้งนะครับนะก็ชนะ 4 ครั้งเป็นการ ชนะ4ครั้งและก็แพ้2ครั้งเป็นการแพ้น็อก1ครั้งในยกที่3ชกเวทีเมืองกรุงมาแล้ว15ครั้งเคยแพ้น็อกคู่ชก1ครั้งในยกที่3แล้วก็ยังไม่เคยชนะน็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนแล้วก็ยังไม่เคยชกที่ช่อง3มาด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าย้ายมาจากศึกเกียรติเพชรนะครับใช่ย้ายเมื่อก่อนย้ายมาจาก ป่าชุนนะย้ายศึกมานะครับย้ายมากลุ่มพันธมิตรก็เลยได้มาชกที่ช่อง3ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินซุปเปอร์แบงค์ส.สุขสมนะครับซุปเปอร์แบงค์ส.สุขสมก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างสูงยาวเท่ากันนะทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับคุกกับได้เก็บการวุฒิของทำได้ดีมีท่านอกปิดในชกวงในเก่งกว่าวงนอกทรงมวยแข็งแกร่งแข็งแรงตลอดเกมมวยคู่นี้ก็เป็นมวยเข่าด้วยกันนะก็คงจะตีเคยเข่ากันสนุกไปทั้งเกมเลยนะก็อยู่ที่ว่าแรงปลายใครจะเหลือเยอะมากกว่ากันนะครับ อาวุธมวยหลักของทางด้านฝ่ายซุปเปอร์แบงค์นี่ก็แข้งขวานี่แม่นครับซ้ายหน้านี่ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับหมัดศอกก็ดูว่าออกตลอดนะถีบได้สักๆต้องปัดจังหวะนอกว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งก็ดูว่าจะเป็นรองคู่ชกเล็กน้อยนะครับนะเดินมวยนี่ก็มีอาวุธนำนะแต่ต่อยนำปล้ำรัดมาตีกดแขนไล่แขนแต่งตัวเรียกสู้เข่าในก็ถือว่าทำได้ดีแล้วคอตีมีขวางหน้าสนันแทงก็แรงลึกใช้ได้นะครับมีหมัดมีศอกของสู้กับหัวตีหัวใจก็ถือว่า 100% ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านซุปเปอร์แบงค์ส.สุขสมในปัจจุบันอายุ16ปี162เซนติเมตรก็ปาดหัวตัวเท่านะครับจากนครศรีธรรมราชนะครับแดงนครสวรรค์น้ำเงินนี่นครศรีนะครับก็อยู่คนละฝั่งคนละฟากกันเลยนะครับน้ำหนักปล่อยๆก็48กิโลกรัมเท่ากันเวทออกชกประจำก็101ปอนด์ ปี65นะครับเอาปี66นี่ชกไปแล้ว5ครั้งนะ ก็ชนะ2ครับชนะคะแนน2ครั้งแพ้คะแนน2ครั้งแล้วก็เสมอ1ครั้งนะครับ สำหรับทางด้านของซุปเปอร์แบงค์นี่ก็ยังไม่เคยชนะน็อกหรือว่ายังไม่เคยแพ้น็อกใครมาก่อนนะครับนัดนี้ผมก็เลยอ่านว่าทางด้านของกล้าศึกน่าจะยืนได้ครบ5ยกเพราะว่าทางด้านของฝ่ายน้ำเงินไม่เคยชนะใครชนะน็อกใครมาก่อนนั่นเองนะครับสำหรับทางด้านของซุปเปอร์แบงค์นี่ก็ชกช่อง3มาแล้ว2ครั้งก็ชนะ1แล้วก็แพ้1ครั้งนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ ก็เป็นมวยที่ต้องบอกว่ารูปร่างนี่ปาดหัวตัวเท่าเลยนะครับนะสำหรับทางด้านของฝ่ายแดงนี่ เมื่อก่อนเนี่ยสังกัดศึกเกียรติเพชรนะครับนะ ซึ่งจะมีฝีไม้ลายมือนี่ผมดูว่าค่อนข้างที่จะจัดจ้านเล็กน้อยนะครับนะ กระดูกมวยเวทีเมืองกรุงนั้นชกมาถึง15ครั้งเลยแล้วก็เคยแพ้น็อกวันนั้นนี่ไปแทนด้วยนะครับนะที่แพ้น็อกนี่ไปแทนเพราะว่าผมก็อยู่ในเวทีด้วยนะครับไปแทนแล้วก็ไปแทนกระทันหันนะก็เลยโดนหมัดของชกแพ้น็อกไปนะครับ แต่ว่าประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าทางด้านของกล้าศึกไม่เคยชกช่อง3แต่เนื่องจากว่าเคยชกช่อง7เพราะฉะนั้น การที่ จะกังวลว่าไม่เคยชกกลางวันก็ดูว่าจะเป็นเรื่องที่ไม่น่ากังวลนะครับนะเพราะว่านักมวยชกเกียรติเพชรก็ชกกลางวันมาตลอดส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เคยชกที่ช่อง3มาแล้วนะครับนะก็ชนะ1แพ้1นะแต่ว่าอาวุธมวยของทางด้านฝ่ายแดงนั้นจะมีลูกชัดเจนกว่า มีลูกที่ชัดเจนนะครับแล้วก็มีเหลี่ยมนะเรื่องเหลี่ยมตัวอะไรต่างๆในทางด้านฝ่ายแดงจะดีกว่านะครับโดยเฉพาะเหลี่ยมในหักล้มเททิ้งขวางหน้ายัดบิดกระชากลากตีนี่ผมดูว่าดีกว่าเพราะเป็นมวยเข่าด้วยกันนะครับนะเข่าต่อเข่านะครับด้วยกันเวลาตีกันไปตีกันมานี่มวยที่มีเหลี่ยมนะครับจะมีโอกาสที่จะชนะมากกว่านะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินเหลี่ยมตัวนั้นเป็นรองอาวุธมวยหนักไม่หนักแรงนะครับผมดูว่าไม่น่าจะ ทำให้ทางด้านของกล้าศึกนั้นหมดหรือว่ายุบไปได้ง่ายๆนะครับนะถ้าจะแพ้ทางด้านของกล้าศึกแพ้ก็พลิกแพ้เพราะหมดแรงในยกท้ายๆนะครับแต่ว่าต้นๆผมดูว่ากล้าศึกออกนำก่อนนะครับมวยคู่นี้ไม่ต้องคิดเลยมากครับนะฟังมวยหูแฮปปี้มวยไทยวิเคราะห์ คาดการรูปเกมไว้แล้วนะครับว่าขึ้นมวยขึ้นเวทีกล้าศึกขึ้นเวทีก็ร้องไปที่ทางด้านของกล้าศึกได้ทันทีนะครับนะมวยยังไม่ชกอ่ะขอแค่ขึ้นเวทีทั้งคู่เนี่ยก็ร้องไปเลยครับที่ทางด้านของกล้าศึกส.สละชีพนะครับนะก็ร้องให้เด็กมันดูนะว่าเนี่ย จะชอบแดงอ่ะร้องแดงไปเลยครับนะแล้วเดี๋ยวพอมีราคา 4151 ก็แต่งตัวบางทุนกินสองข้างรับทรัพย์กันสบายๆนะครับที่ตัวชอบไปช่างก็ยังชอบไปที่ด้านของกล้าศึกส.สละชีพนะครับวันนี้ ชกกันยัน5ยกแน่นอนนะครับนะเพราะฉะนั้นผมดูว่าฝีไม้ลายมือ เหลี่ยมตัวฝีมือมวยกระดูกมวยบมวยการผ่านมวยนั้นทางด้านฝ่ายแดงดีกว่านะครับนะก็ มีราคา 51 นะครับนะก็ออกตัวบางทุนเกณฑ์สองข้างนะครับนะถ้าเกิดว่าคุมดีๆอาจจะมีม้วนเดียวได้เช่นกันนะครับนะก็ขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ